สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ป .2 กันนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ จากคาบที่แล้วเนี่ยครูกิ๊กได้พาเด็กๆทำกิจกรรมสนุกๆกันไปแล้ว เด็กๆบันทึกกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือยังคะ ว่าแต่ จากคาบที่แล้วเนี่ยเราได้ทำกิจกรรมอะไรกันไปคะ ใช่แล้วค่ะ จากคาบที่แล้วเนี่ยเด็กๆได้ทำกิจกรรมที่ 1.1 แสงเคลื่อนที่อย่างไรกันนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ จากการทำกิจกรรมที่ 1.1 แสงเคลื่อนที่อย่างไร ในการทำกิจกรรมเรื่องนี้เนี่ยเด็กๆรู้อะไรกันบ้างคะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้ครูกิ๊กจะพาเด็กๆไปตอบคำถามในฉันรู้อะไรในเรื่องแสงเคลื่อนที่อย่างไรกันนะคะ แต่เช่นเดิมนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะไปเริ่มเรียนกับครูกิ๊กในวันนี้เนี่ยเรามาเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในกิจกรรมนี้กันก่อนเลยนะคะ ไปเตรียมความพร้อมกันเลยค่ะ
สิ่งที่ต้องเตรียม ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียน เรามาเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในเรื่องนี้กันก่อนนะคะ โดยในเรื่องนี้สำหรับนักเรียนที่มีหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ป .2 เล่ม 2 ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนในหน้าที่ 6 และเปิดหนังสือแบบบันทึกกิจกรรมรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ป .2 เล่ม 2 ในหน้าที่ 7 ถึงหน้าที่ 9 เพื่อทำการบันทึกกิจกรรม แต่ถ้าหากสำหรับนักเรียนคนใดที่ไม่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม เด็กๆไม่ต้องกังวลนะคะ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบความรู้และใบกิจกรรมในโฟลเดอร์ที่ครูกิ๊กแนบมาให้ได้เลยนะคะ หรือถ้าหากนักเรียนไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมได้ ให้เด็กๆบันทึกลงในกระดาษ A4 ตามหัวข้อของครูกิ๊กได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เราไปเตรียมความพร้อมกันเลยนะคะ
เอาละค่ะ เด็กๆครูกิ๊กเชื่อว่าเด็กๆน่าจะเตรียมความพร้อมกันเรียบร้อยแล้วแน่ๆเลยค่ะ งั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ
เรื่องฉันรู้อะไรในเรื่องการเคลื่อนที่ของแสง จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะการเคลื่อนที่ของแสงได้ 2. เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน ด้านการสังเกต การลงความเห็นจากข้อมูล และลงข้อสรุป 3. เพื่อให้นักเรียนได้เกิดคุณธรรมด้านความมีวินัย ความเพียรพยายาม ในการส่งงานให้ตรงเวลา
เอาละค่ะเด็กๆจากชื่อเรื่องและจุดประสงค์การเรียนรู้ วันนี้นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ วันนี้นักเรียนจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องฉันรู้อะไรในเรื่องการเคลื่อนที่ของแสงนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนจะเรียนได้ด้วยวิธีการใดคะ เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนจะเรียนได้ด้วยวิธีการสังเกต การลงความเห็นจากข้อมูล และลงข้อสรุปนั่นเองค่ะ เมื่อเรียนแล้วนักเรียนจะสามารถทำสิ่งใดได้คะ สุดยอดไปเลยค่ะ เมื่อเรียนแล้วนักเรียนจะสามารถอธิบายการเคลื่อนที่ของแสงได้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เมื่อเราเข้าใจจุดประสงค์กันเรียบร้อยแล้ว งั้นเราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆเข้าใจจุดประสงค์กันแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะไปตอบคำถามในฉันรู้อะไรในเรื่องการเคลื่อนที่ของแสงกันนะคะ เด็กๆยังจำการทดลองกิจกรรมที่ 1.1 แสงเคลื่อนที่อย่างไรกันได้อยู่หรือเปล่าคะ อาจจะมีเพื่อนๆบางคนนะคะที่ทั้งยังจำได้และก็จำไม่ได้นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเราไปทบทวนการทำกิจกรรมที่ 1.1 แสงเคลื่อนที่อย่างไรกันก่อนเลยนะคะ
จากการสังเกตชุดสาธิตการเคลื่อนที่ของแสง มีส่วนประกอบได้แก่ กล่องด้านในสีดำ หลอดไฟฟ้าที่มีลูกปิงปองสีดำเจาะรูครอบอยู่ และหลอดไฟฟ้าต่อเข้ากับถ่านไฟฉายนั่นเองค่ะ จากนั้นเราทำการเปิดหลอดไฟฟ้า สังเกตพบจุดสีส้มๆ ตามรูที่เจาะไว้บนลูกปิงปองค่ะ โดยจุดสีส้มๆนั้นก็คือ แสงที่มาจากหลอดไฟฟ้านั่นเองค่ะ ดังนั้นแหล่งกำเนิดแสงในชุดสาธิตการเคลื่อนที่ของแสงก็คือ หลอดไฟฟ้าค่ะ จากนั้นเราจุดธูปแล้วสอดเข้าไปในช่องที่เจาะไว้ด้านข้างของชุดสาธิตค่ะ เพื่อให้ควันธูปอยู่ในกล่อง เมื่อสอดธูปเข้าไปในกล่องแล้วเด็กๆสังเกตพบแสง เส้นเล็กๆสีส้มออกมาจากรูที่เจาะไว้บนลูกปิงปองทุกรูรอบลูกปิงปองนั่นเองค่ะ จากการสังเกตชุดสาธิตเมื่อไม่มีควันธูปและมีควันธูปเหมือนหรือแตกต่างกันค่ะ สิ่งที่เหมือนกันจากการสังเกตชุดสาธิตเมื่อไม่มีควันธูปและมีควันธูปก็คือเราจะเห็นแสงจากหลอดไฟฟ้าออกมาจากรูที่อยู่บนลูกปิงปองค่ะ สิ่งที่ต่างกันคือเมื่อเราจุดธูปและสอดเข้าไปในชุดสาธิตแทนที่เราจะมองเห็นจุดสีส้มๆเรามองเห็นเป็นลำแสงเส้นเล็กๆแทนนั่นเองค่ะดังนั้นควันธูปช่วยให้เราเห็นลำแสงจากหลอดไฟฟ้านั่นเองค่ะ และเมื่อเราสังเกตการเคลื่อนที่ของแสงกันไปแล้วค่ะเราจะสามารถเขียนแผนภาพการเคลื่อนที่ของแสงโดยใช้ลูกศรดังภาพค่ะวิธีในการเขียนแผนภาพเราจะใช้หางของลูกศรแทนจุดเริ่มต้นของแสงค่ะหัวลูกศรจะชี้ไปยังทิศทางที่แสงเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆจากที่ครูกิ๊กได้ทวนกิจกรรมที่ 1.1 แสงเคลื่อนที่อย่างไรให้เด็กๆกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเด็กๆพอจะจำกันได้แล้วใช่ไหมคะ ว่าแต่ หลังจากที่เราได้ทวนกิจกรรมกันไปแล้วเนี่ยเด็กๆรู้อะไรกันบ้างคะเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของแสงคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปตอบคำถามในฉันรู้อะไรในเรื่องการเคลื่อนที่ของแสงกันเลยนะคะไปตอบคำถามกันเลยค่ะ
ฉันรู้อะไรในเรื่องการเคลื่อนที่ของแสงค่ะโดยฉันรู้อะไรจะเป็นการตอบคำถามจากการทดลองกิจกรรมที่ 1.1 แสงเคลื่อนที่อย่างไรค่ะมีด้วยกันทั้งหมด 8 ข้อนะคะเรามาเริ่มที่ข้อที่ 1 กันเลยนะคะข้อที่ 1 แหล่งกำเนิดแสงของชุดสาธิตการเคลื่อนที่ของแสงคืออะไรคะ แหล่งกำเนิดแสงคือวัตถุที่ทำให้เกิดแสงใช่ไหมคะเด็กๆจากการสังเกตส่วนประกอบของชุดสาธิตการเคลื่อนที่ของแสงสิ่งใดน่าจะเป็นแหล่งกำเนิดแสงคะ เด็กๆตอบว่าอย่างไรกันคะ ใช่แล้วค่ะแหล่งกำเนิดแสงของชุดสาธิตการเคลื่อนที่ของแสงก็คือหลอดไฟฟ้านั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อที่ 2 เลยนะคะเมื่อเปิดหลอดไฟฟ้าในชุดสาธิตขณะที่ไม่มีควันธูปและมีควันธูปสิ่งที่สังเกตเห็นเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคะ โดยจากการสังเกตการทดลอง เราจะพบว่าสิ่งที่เหมือนกันในชุดสาธิตที่มีควันธูปกับชุดสาธิตที่ไม่มีควันธูปนั่นก็คือ แสงจากหลอดไฟฟ้าออกมาจากรูที่อยู่บนลูกปิงปองนั่นเองค่ะ ส่วนสิ่งที่ต่างกันในชุดสาธิตที่มีควันธูปแทนที่เราจะมองเห็นแสงเป็นจุดสีส้มๆ เรากลับมองเห็นเป็นลำแสงเส้นเล็กๆสีส้มแทนนั่นเองค่ะ ดังนั้นในข้อที่ 2 เด็กๆตอบคำถามได้หรือยังคะว่าเมื่อเปิดหลอดไฟฟ้าในชุดสาธิตขณะที่ไม่มีควันธูปและมีควันธูปสิ่งที่สังเกตเห็นเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ใช่แล้วค่ะ สิ่งที่สังเกตเห็นในชุดสาธิตขณะที่ไม่มีควันธูปและมีควันธูปจะแตกต่างกันค่ะ โดยขณะที่ไม่มีควันธูปจะมองไม่เห็นลำแสง ขณะที่มีควันธูปจะมองเห็นลำแสงนั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อที่ 3 เลยนะคะ การใช้ควันธูปในชุดสาธิตช่วยในการสังเกตสิ่งใดคะ จากการสังเกตชุดสาธิตที่มีควันธูปเด็กๆสังเกตเห็นลำแสงเส้นเล็กๆสีส้มในแนวตรงกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเด็กๆตอบได้ไหมคะว่าการใช้ควันธูปในชุดสาธิตช่วยในการสังเกตสิ่งใด ใช่แล้วค่ะ ช่วยในการสังเกตแนวการเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 ลำแสงที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงมีทิศทางใดบ้างคะ จากการทดลองเมื่อเราจุดธูปและสอดธูปเข้าไปแล้ว เด็กๆจะสังเกตเห็นแสงเส้นเล็กๆสีส้มออกมาจากรูที่เจาะไว้บนลูกปิงปองทุกรู รอบลูกปิงปองกันนั่นเองค่ะ ดังนั้นจากคำถามลำแสงที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงมีทิศทางใดบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ ลำแสงจะออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทางนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 ลักษณะการเคลื่อนที่ของแสงเป็นอย่างไรคะ จากการสังเกตลำแสงที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงในชุดสาธิตที่มีควันธูปเด็กๆจะเห็นลำแสงที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทางเลยใช่ไหมคะ ดังนั้นลักษณะของลำแสงที่เคลื่อนที่ไปนั้นมีลักษณะอย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ การเคลื่อนที่ของแสงมีลักษณะเป็นแนวตรงนั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 เขียนแผนภาพโดยใช้ลูกศร แสดงลักษณะการเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแสงได้อย่างไร จากการสังเกตลำแสงที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงในชุดสาธิตที่มีควันธูปเราจะพบว่าลำแสงออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทาง หากเขียนแผนภาพโดยใช้ลูกศรเราจะสามารถเขียนโดยให้หางของลูกศรแทนจุดเริ่มต้นของแสงส่วนหัวลูกศรจะชี้ไปยังทิศทางที่แสงเคลื่อนที่ไปนั่นเองค่ะ ดังนั้นเด็กๆตอบได้ไหมคะว่าเขียนแผนภาพโดยใช้ลูกศรแสดงลักษณะการเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแสงได้อย่างไร โดยในข้อนี้ให้เด็กๆขีดเส้นใต้ข้อความที่เลือกนะคะ โดยข้อความที่มีให้เลือกได้แก่ พุ่งออกจาก พุ่งเข้าหา เด็กๆเลือกขีดเส้นใต้ข้อความใดคะ ใช่แล้วค่ะคำว่าพุ่งออกจากนั่นเองค่ะ ดังนั้นเขียนแผนภาพด้วยการเขียนลูกศรโดยหัวลูกศรพุ่งออกจากแหล่งกำเนิดแสงในทุกทิศทางนั่นเองค่ะ ข้อที่ 7 จากกิจกรรมนี้ค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับลักษณะการเคลื่อนที่ของแสงจากแหล่งกำเนิดแสง โดยในข้อนี้นะคะให้นักเรียนเลือกคำไปเติมลงในช่องว่างนั่นเองค่ะ โดยมีคำว่าแหล่งกำเนิดแสงแนวโค้งแนวตรง ทุกทิศทางทิศทางเดียวหัวลูกศร โดยจากการทดลองในชุดสาธิตการเคลื่อนที่ของแสงนั้นเราจะพบว่าแหล่งกำเนิดแสงคือหลอดไฟฟ้านั่นเองค่ะ เพราะหลอดไฟฟ้าทำให้เกิดแสงสว่างได้ค่ะ โดยแสงจะเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทางและเคลื่อนที่ในแนวตรงนั่นเองค่ะ เราสามารถใช้ลูกศรที่มีลักษณะเป็นเส้นตรงเขียนแผนภาพแทนแนวการเคลื่อนที่ของแสงที่เคลื่อนที่ไปนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆเด็กๆสามารถเลือกคำลงไปเติมในช่องว่างกันได้หรือยังคะ ครูกิ๊กเชื่อว่าเด็กๆน่าจะต้องเลือกคำลงไปเติมได้กันแล้วแน่ๆเลยค่ะ งั้นเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ จากกิจกรรมนี้เนี่ยเราค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับลักษณะการเคลื่อนที่ของแหล่งกำเนิดแสง หลอดไฟฟ้าเป็นเติมคำว่าอะไรดีคะ ใช่แล้วค่ะ หลอดไฟฟ้าเป็นแหล่งกำเนิดแสงนั่นเอง แสงเคลื่อนที่ไปจุดๆเติมคำว่าอะไรดีคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ แสงจะเคลื่อนที่ไปทุกทิศทางนั่นเอง โดยแนวการเคลื่อนที่ของแสงจะเป็น เติมคำว่าอะไรดีคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ โดยแนวการเคลื่อนที่ของแสงจะเป็นแนวตรงนั่นเอง และเขียนแผนภาพโดยให้จุดๆพุ่งออกจากแหล่งกำเนิดแสง เติมคำว่าอะไรดีคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ เขียนแผนภาพโดยให้หัวลูกศรพุ่งออกจากแหล่งกำเนิดแสงนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะในข้อที่ 7เนี่ย มีใครเติมถูกทุกข้อเลยมีไหมคะ สุดยอดไปเลยค่ะเด็กๆ และข้อที่ 8 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ จากสิ่งที่ค้นพบสรุปได้ว่าอย่างไร ในข้อนี้ก็เช่นกันนะคะ ให้นักเรียนเลือกคำลงไปเติมลงในช่องว่างนะคะ มีคำว่า ทิศทางเดียว ทุกทิศทาง แนวตรง แนวโค้ง เอาละค่ะ จากสิ่งที่ค้นพบเราจะสรุปได้ว่าอย่างไรกันคะ ใช่แล้วค่ะ แสงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสง ทุกทิศทางเป็นแนวตรงนั่นเองค่ะ ในข้อนี้มีใครสรุปได้ถูกต้องกันบ้างคะ ถ้าสรุปได้ถูกต้องก็เยี่ยมมากๆเลยนะคะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆ ทั้งจากการทำกิจกรรมการเคลื่อนที่ของแสง และการตอบคำถามในฉันรู้อะไร ในเรื่องการเคลื่อนที่ของแสงจะสรุปได้ว่า แสงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดแสงทุกทิศทางเป็นแนวตรงนั่นเองค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่เราตอบคำถามในฉันรู้อะไรในเรื่องการเคลื่อนที่ของแสงกันไปแล้ว เด็กๆมีความเข้าใจเพิ่มขึ้นกันแล้วใช่ไหมคะ สุดยอดไปเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับการทำกิจกรรมของครูกิ๊กในวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ก่อนที่เด็กๆจะจากครูกิ๊กไปเด็กๆอย่าลืม บันทึกการตอบคำถามให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นส่งกลับมายังแพลตฟอร์มของโรงเรียน ภายในวันและเวลาที่กำหนดเช่นเดิมนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยครูกิ๊กก็จะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ครูกิ๊กขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย